อันนี้ไม่ได้ทำนั่นเพราะว่านุชจะได้เห็นหน้าพระองค์แต่เห็นชุดเนาะชุด
สวัสดีค่ะ ทักทายสบายดีกับดุษณีสปาชาแนลนะคะ กินข้าวกันหรือยังเนาะ เศร้าได้ แต่อย่าซึม สวัสดีมีความสุขทุกกำลังใจ นะคะ เปิดกล้องปุ๊บ มีแต่แนว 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 สวัสดีมีความสุขค่ะนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ อืม ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเข้าไปในช่องเทคเสียงก่อนค่ะ สักครู่สักครู่นะคะ เทคเสียงสักนิดหนึ่งออกจากบ้านแม่ศรี ฮัลโหลสวัสดีทักทายนะคะห้าล้านดวงใจ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายจ๋าค่ะ คุณแอดบันสกรนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณกำลังแรงใจค่ะ คุณพี่ยายน้องอีคิวนะคะ น้องไซไซสตอรี่นะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะกับ ขอบพระคุณที่แวะมาเป็นกำลังแรงใจ เศร้าได้นะคะ พวกเรา แต่อย่าซึม กินข้าวกินปลาปิ้งปลาเข็งค่ะ ไม่ใช่ปลาหมอคางดำหรอกแอดบันสกรค่ะ ปลานา แต่ไม่ใช่ที่ปลาตาเออ ปลานาปลาตลาดนะคะย่างปลานะคะเอา ภาพนิ่งๆมาฝากวันนี้ สบายหูสบายตาดีเนาะ ขอกราบสวัสดีทักทายอีกรอบหนึ่งนะคะดุษณีสปาชาแนลค่ะออกอากาศอยู่ที่จังหวัดยโสธรเหมือนเคยนะคะ ส่วนปลาดุกลาบไปแล้ว ส่วนปลา หมอนา ก็ย่าง ร้อนๆค่ะข้าว เหนียวร้อนๆค่ะคุณยายจ๋าขาทักทายนะคะขอบคุณหลายๆน้องใสใสสตอรี่เป็นจังไดปลาลีปลาตรงน้องใสๆ คือสีอันนี้ยีดอกนอนล่มว่อยๆนี่เพิ่งจะมีแดดมื้อนี้ เช้ามาก็มืดครึ้มเข้ากับบรรยากาศ กับคนไทยเหงาใจเนาะเหงาได้เศร้าได้แต่อย่าซึมนะคะเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกทุกท่าน ทักทายทุกทุกท่านนะคะขอบคุณย้อนหลังนะคะทุกท่านที่ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังมีสาระบ้างบ่มีสาระบ้างก็ขึ้นอยู่กับความกรุณาปราณีของพวกเราเนาะ ขอบคุณครูบาอาจารย์นะคะเราทำช่องขึ้น